สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์นะฮะ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับ เอ็ม ซี โอ นะครับ กับเกม Destiny หก นี่ครับสำหรับเกมนี้ก็คงทราบกันดีแล้วนะฮะว่ามาจากค่าย netmarble นั่นเองนะครับ ในส่วนของเกมนี้เคยมีเปิดมาก่อนทางด้าน store ของทางประเทศเกาหลีนะฮะ แต่ตอนนี้นะฮะได้กลับมาเปิดที่ประเทศไทยแล้วนะครับผม เราไปดูกันดีกว่านะฮะว่าตอนนี้เขามีกิจกรรมอะไรเข้ามาใหม่มั่ง โดยวันนี้เปิดเป็นวันแรกเลยนะฮะ เราไปกันที่กิจกรรมกันเลยนะครับผม มาแล้วฮะ กิจกรรมฉลองนะครับ ฉลองเปิดเกมก็รับรางวัลกันเลยนะ นี่ก็รับไปแล้วนะฮะสามอัน ที่สำคัญนะครับผม เรามาดูส่วนที่แจกอย่างอื่นกันดีกว่านะ มาดูกันนะฮะ ในส่วนนี้นะครับ เป็นรางวัลเช็คชื่อนะครับ ได้รับใบอัญเชิญระดับตำนานหนึ่งใบ รับเลยนั่น กุญแจก็รับด้วย ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ภาพสวยมากๆเลยนะ เราไปอัญเชิญกันดีกว่านะฮะ วันนี้เราก็มา sample กันแค่อัญเชิญก่อนละกัน โอ้ยอัญเชิญครั้งหนึ่งนี่ใช้ สามพันห้าร้อย เลยนะฮะ เราเปิดของฟรีก่อน อ้าว อ้าว มาแล้วฮะ มาแล้วฮะ เป็นไงฮะ ฉาก cutscene ของการอัญเชิญนี่ไม่ธรรมดาเลยนะฮะ ต้องขอบอกว่าอลังการงานสร้างมากเลย โนวาหนึ่งดาว แตว <laughs> ไม่เป็นไรฮะ ตกลง โอเค อันนี้ก็อัญเชิญไปก่อนนะฮะ เพราะว่าเป็นใบธรรมดาครับ เดี๋ยวเรามารุ้นใบตำนานกันนะฮะ นี่ขอข้ามไปเลย พรนะ เดี๋ยวค่อยไปรับรางวัลกันนะฮะ ในส่วนของรูบี้นั้น มามา ระดับสูง สองถึงสี่ ดาวจะได้ใครฮะ มามาเดี๋ยวเราก็จัดกันสักหนึ่งแพ็คแล้วกันนะฮะ สามพันห้าร้อย รูบี้ สะอื้นสักนิดหนึ่งนะฮะ ยักษ์ ยังไงก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวกับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะ สำหรับผู้ที่เล่นเกมนี้นะครับ มาเร็วๆ ใครเนี่ย คือยังไม่รู้นะฮะว่าตัวไหนดีไม่ดีนะฮะ เพราะว่าเพิ่งจับครั้งแรกจริงๆนะ อย่าว่ากันนะ อันนี้ก็มาแล้วฮะ ถึงคราวระดับตำนาน สี่ถึงห้า ดาว อันนี้ก็ต้องนั่งรุ้นแล้วนะฮะ ว่าจะได้อะไรมาดูกัน ขอเถอะ ของามๆ แจ่มๆ เล่นไม่เป็นให้ตัวไหนมาก็ได้ เอาหมด มาแล้วฮะ มาแล้วฮะ เขาคือ เซเอรา ทำไม อ๋อ มีดิวเลอร์กับบัฟเฟอร์ ตัวกระดาษด้วย เอาละ แล้วเราก็จะไปลุ้นแพ็คกันนะครับ วันนี้เราจะมากันแบบเร็วและไปอย่างเร็วดีไหมฮะ ดูที่คนอื่นเขาได้อะไร Adobe มาฮะ อัญเชิญสิบครั้ง หืม สี่ดาว หนึ่ง สอง อ้าว หรือเปล่า ไม่ใช่มั้ง ก็อันนี้น่าจะเป็นตัวธรรมดา ต้องสี่ดาวด้วยเฮ้ย อันนี้ล่ะ เนเรส อันนี้ล่ะ อารูรู ทำอะไรได้บ้าง ไม่รู้เลย เตร่า อันนี้ก็เป็นแก๊งสามดาวนะฮะ ก็คงธรรมดาธรรมดา วิต้า อ่า มีใครอีก คิสึนะ เดรก เอ เอ เดรก เหมือนมีแล้วตัวหนึ่ง ดิวเลอร์ด้วย เจียนจิน แล้วเนี้ยล่ะ เฮกเตอร์ ทันทัน อื้อหือ ปืนคู่อย่างนี้โอเคเลยแจ่ม แล้วก็ถ้าสุ่มกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ใช้ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ รูบี้นะฮะ อะไร อะไร ปรมาจารย์ อันนี้ก็เหลืออีกตั้งอันนึงฮะ จะปล่อยทิ้งไว้ทำไม เราก็จัดกันเลยดีกว่านะฮะ ฟังจากเสียงนี่สะพรึงน่าดูนะฮะ ใครว่าเชา อ่า เดี๋ยวเราไปกันที่สมุดภาพกันดีกว่านะฮะ เมื่อเราได้ตัวละครมานะครับ เราก็จะได้รับรูบี้เช่นกันนะฮะ นี่ สี่สิบ รูบี้รับเลย ต้องทำห้าดาวนะฮะ คนนี้ล่ะ นี่ฮะ ก็เก็บรูบี้ได้อย่างสบายใจนะฮะ ได้ตัวละครมานี่ช่วงแรกนี่ ขออภัยฮะ นี่ รูบี้อีกแล้ว เดี๋ยวขอเวลาเก็บรูบี้แป๊บหนึ่งนะ อย่าเพิ่งใจร้อนกันนะจ๊ะ ทำไมหมุนติ้วอย่างเงี้ยล่ะ มีใครอีก อ่ะ รับให้หมด ดูนะฮะ เราเสียไป สามพันแปดร้อยห้าสิบ รูบี้นะครับ มาดูกันนะฮะว่าจะกลับมาเท่าไหร่ โอ้โห สิบ รูบี้ ตายแล้ว โอ้ สี่สิบ รูบี้ก็โอเคนะฮะ ตัวนี้ล่ะ มีรับได้ไง รับได้เยอะเลยนะเนี่ย อ่า สามร้อยสามสิบห้าแล้ว ถือว่าตัวละครเขาก็เยอะอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวพอเสร็จนี่ปุ๊บเราจะไปตะลุยด่านกันสักนิดนะฮะ ไปทดสอบ monster กันสักนิดว่ายังไงดี อืม ตัวนี้ คุ้นๆ เหมือนเห็นคนเคยรีวิวไว้นะฮะ ยังไม่หมดอีกเหรอ อ่ะ โอเค ได้กลับมา อ้าว ยังไม่จบอีก อะไรนี่ รับสักเยอะเลยนะ อันนี้น่าจะสิบรูบี้เปล่า นั่นไงฮะ โอเค เดี๋ยวเสียงมันจะชนกันนะฮะ ต้องขออนุญาตปิดเสียงเกมสักนิดนึง หมดแล้วนะฮะ โดยสมุดอัศวินนั้นก็จะแบ่งเป็นโชคชะตา สกาซิบัต อาณาจักรไมออฟ ไม ไมเออร์ เผ่าพันธุ์อีนิว แล้วก็ จักรวรรดิจิน แล้วก็สหพันธ์ ซากรา แล้วก็อื่นๆ อ่า มีวิดีโอด้วย เอาอีกสักรอบไหม เก็บไว้ก่อนนะฮะ ไว้ซื้อกุญแจนะครับ เดี๋ยวจะไม่มีกุญแจฟาร์มนะฮะ โอ้ย ฟัง ทำไมเขาได้ตัวดีๆกันน่ะนะ นะฮะ รับรางวัลก่อน ใบอัญเชิญรากูลวิวัฒนาการ ต่อเนื่อง เอาโอ้ย รับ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  รูบี้มาเพียบเลยนะฮะ บอกว่า แจกจริง แจกเยอะมาก โอ้โห รับกันเป็นว่าเล่นนะฮะ จากเมื่อกี้ สามพันแปดร้อย รูบี้ เพียงแค่เคลียร์ด่านเดียวเองนะฮะ กิจกรรมได้อะไรอีก มา ดูสิ โอ้โห รับอีก หนึ่งร้อย รูบี้ อีก ห้าสิบ กุญแจ ตายแล้ว แจกขนาดนี้ไม่เล่นไม่ได้แล้วนะฮะ เพื่อนๆ มีอะไร อัญเชิญ อัญเชิญอะไรอีก มา สามถึงห้าดาว ขอสักสี่แล้วกัน ไม่โลภ ไม่โลภ ห้าเลยก็ได้ ยังไม่มีสักตัวเลย ห้าดาว ขอห้าดาวนะครับ เออ รากูลวิวัฒนาการกันไกล อ๋อ เอาไว้วิวัฒนาการแน่นอนเลยฮะ มันก็จะมาให้หน้าอัญเชิญอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวนะ อันนี้ใบอัญเชิญการันตีอัศวินห้าดาวนะครับ หากได้รับอัศวินสี่ดาว ห้าดาวจะไม่ได้รับแต้มสะสมนะ เมื่อแลกเปลี่ยนแต้มสะสมเป็นรางวัล แต้มสะสมจะหายไป อ๋อ เราไปลุยด่านกันดีกว่านะฮะ เราจะรออยู่ใยฮะ มีแต่คนทักทายกันนะฮะ เพราะว่าช่วงเปิดมาตอนแรกก็มีคนสับสนกันนะครับว่า เอ้ย นี่มันเซิร์ฟเกาหลีหรือเซิร์ฟไทยนะฮะ เดี๋ยวนะ เราไปดูกันตรงที่ตั้งค่า ตั้งค่า ตั้งค่าอยู่ไซต์อะน่ะ โอ้ช่างมันก่อนแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ ขอเดินหน้าฟาร์มก่อนแล้วกันนะฮะ ไปที่ผจญภัยเลยนะครับ นะฮะ ในช่วงระหว่างเราผจญภัยเนี่ยครับ ก็จะมีรางวัลด้วยนะ นี่ รางวัลระหว่างทางนะครับ ตอนนี้ก็รับไปแล้วเนี่ย ตัวเนี้ยใบอัญเชิญระดับสูงเนี่ยครับ นี้รอ หกสิบ ดาวนะฮะ ต้องเคลียร์ quest เราไปดูกันนะครับ ในการผจญภัยนั้นเป็นอย่างไรนะฮะ อันนี้ก็อยู่ที่ map สองขีดหนึ่งเนาะ จัดการอัศวินมา ขอเป็นทีมสองได้ไหม เดี๋ยวนะ ไลอัน อ๋อ ไอตัวนี้เอง ปล่อยมัน ตัวนี้กระดาษเหรอ ลงมา เอาเด็กมา เด็กมา ฮารุรู มาบัฟซะหน่อย เดี๋ยวนะ ทำไมชีวิตผมนี่ มีแต่กระดาษ ตัวนี้มา เพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮะ ถ้าใส่ค้อนเพิ่มเนี่ยครับ ลองค้อนอีกสักตัวสิ นั่น ไม่เห็นได้เพิ่มเลย ตัวนี้ดีกว่า ชอบชอบ สวยดี ไม่รู้ว่าเก่งยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ไปครับผม ลุยกัน ต้องบอกว่าอันนี้เราจะเล่นกันแบบยังไม่เป็นนะฮะ จะลุยจนกว่าจะเป็นเลยฮะ เดี๋ยวดูกัน ภาพสวยเอาการเลยนะครับเนี่ย นี่แน่ วันนี้ผม skill ได้ผมก็ skill หมดแล้วฮะ ตอนนี้ไม่สนใจ อ่า skill break ทำไมตอนนี้ตายแล้ว <laughs> อ๋อ ตัวนี้ skill ประมาณนี้เข้าใจละ ก็ลุยไปก่อนนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะฮะ นี่แน่ ตวัดหางซะ จังหวะนี้ก็ชิวๆนะฮะ ตีแบบสบายๆ หนีมา มาดูตัวนี้กันดีกว่านะ สไตร์ อ๋อ ยิงแบบหัวแบะเลยนี่เองฮะ เข้าใจละ นะ เจอบอสแล้วครับ แองเจลิก้า วันนี้ก็โบ๊ะเลยฮะ โบ๊ะเลย โบ๊ะ เบรกแล้วก็สับอีกทีฮะ เรียบร้อยไปนะครับ ไวมากนะฮะ นะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ถือว่าได้ตัวละครมาช่วยตั้งแต่เริ่มต้นนี่จะทำให้ฟาร์มได้อย่างง่ายดายนะฮะ อ้าว บังคับ บังคับไปเนื้อเรื่องอีกแล้ว นึกว่าเนื้อเรื่องจบแล้วเนี่ย ยังไม่จบนะฮะ อ้อย ห้าดาว ออสการ์ อันนี้ก็น่าจะเป็นการสอนทำอะไรสักอย่างแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ เราลองติดตั้งลูกแก้ว อ๋อ อ่ะ ติดตั้ง ลูกแก้วนี้มีด้วยกันสี่แบบตามทิศทางของมัน ซึ่งจะใส่ได้ในช่องที่ตรงกันกับทิศทางนั้นๆเท่านั้น กรุณาแตะ อ่ะ อัปเกรด อันนี้บวกพลังชีวิต ออปชั่นโบนัสเพิ่มเติมด้วย แล้วยังไง อธิบายเกี่ยวกับลูกแก้ว ได้รูบี้อีก เอ้า เยี่ยม อัปเกรดซะหน่อย พลังชีวิต ห้าสิบสาม อ๋อ เนี่ยครับ บวกเข้ามาเรื่อยๆฮะ เอาทำไมห้าสิบแล้ว สี่สิบ ร้อยสาม เอา นี่คือเล่นแบบคนไม่รู้นะฮะ บวกอย่างเดียวฮะ สองจุดห้า บวกห้า เฟส เฟสเด้งอีกแล้ว เอาพอก่อนนะฮะ บวกสิบพอละ ก็เนี่ยครับ ตามทิศของ ลูกแก้วเนี่ยฮะ ถ้าเบอร์สองเนี่ยก็ใส่นี่ได้ เนี่ย อันนี้ก็เบอร์สามนะฮะ ติดตั้งไป เบอร์สี่ นะ ก็ได้ stack ขึ้นมานะครับ เมื่อติดตั้ง ไอเทมเซตเดียวกัน สองชิ้นหรือ สี่ ชิ้น จะได้รับผลเซตได้ นั่น เรียบร้อยนะครับ เราไปลุยกันดีกว่านะฮะ แล้วยังไงต่อละจ๊ะ หากปลุกพลังอัศวินช่องตาจะถูกเปิดออก สองดาว เดี๋ยวนะ โอเคครับผม ไป ลุยกันต่อดีกว่านะ รับรางวัลกันสักนิดนะฮะ ผลงานขึ้นมาอีกแล้ว รับเงิน รับเงิน นั่น โอ้โห มาอีกฮะ หนึ่งพันแล้วนะครับ ไวแท้ พันสองแล้ว โอ้โห ไม่ธรรมดานะ มีอะไรอีกไหม หมดแล้วเนาะ ร้านค้าเวลา แจกอะไรอีกหรือ ขายอะไรว่ามา ลูกแก้วแห่งความโกรธ สองดาว อันนี้ล่ะ วัตถุดิบปลุกพลังระดับร่าง ชิ้นส่วนเด็ก อ้าว แสดงว่า อันนี้ โอ้ ยังซื้อไม่ได้นะฮะ เงินขาด เดี๋ยวต้องรีบมาซื้อ ไปครับ ไปกันต่อฮะ เราจะจากกันด้วยเวฟนี้แล้วกันนะ ในส่วนของหอคอยนั้นไว้คลิปหน้าแล้วกันนะฮะ ไม่อยากให้คลิปยืดยาวนักนะฮะ เดี๋ยวจะไปทดสอบลองเล่นดูก่อนนะครับ แล้วยังไงจะมารีวิวให้เพื่อนๆรับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ สำหรับวันนี้เราไปลุยกันที่ด่านนี้กันเลยดีกว่านะฮะ สองขีดสอง นะครับ วันนี้อาจจะไม่มีสาระอะไรเลยนะฮะ แค่เข้ามาดูเข้ามาสุ่มให้เพื่อนๆเห็นกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะนี่เนี่ยสับก่อน สับก่อนได้เปรียบ ตึบตึบนี่เลยนี่ รอแถบครบสามแถบนะฮะ คงไม่ต้องรอก็ได้นะ ดูแล้วยังไงก็อ้าว สตัน เตาวาววาวรอจังหวะก่อนนะครับ ยังไม่อยากรีบใช้เบรกนะฮะ บอสเมื่อไหร่จะมาจ๊ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมายำใหญ่สารพัดกันนะฮะ กับบอสไลอันนะครับมามาเอาจบแล้ว อะไรวะ ยังไม่ทันทำอะไรเลย ใจเย็น อืม ไวมากเลย นั่น บังคับกลับบ้านอีกแล้วนะฮะ ไปอยู่หน้า interface หน้าหลักอีกแล้วนะฮะ มาดูกันนะฮะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ จบการแนะนำการเล่น ท่านอาเชอร์ ข้าจะขออธิบายเกี่ยวกับฉายาของอัศวิน อัศวิน กรุณาแตะ ฉายา หากเราทำการใส่ฉายาเข้าไป ความสามารถของฉายานั้นๆจะส่งผลกับอัศวิน เนื่องจากแต่ละฉายามีความสามารถไม่เหมือนกัน ฉะนั้นจะต้องหาฉายาเอามาใส่ให้เหมาะกับอัศวินแต่ละคนด้วยอ๋อเด็กหัดเดิน ฉายาเนี่ยนะ การใช้และถอนฉายาไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ สามารถลองทดสอบเพื่อเลือกหาฉายาที่ดีสุดของอัศวินแต่ละตัวได้ เลเวลสี่นะครับ แบนเชิญทั่วไป หนึ่งถึงสาม ดาว ตกลงเก็บไว้ก่อน ยังไม่รีบ นักพเนจรผู้โดดเดี่ยว อันนี้โอเคแล้ว เดี๋ยวนะ นี่ ตัวนี้ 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 เดี๋ยวนะครับ ล็อกอัศวินไว้ก่อนเลย ตัวนี้ล่ะ เฮกเตอร์ ดูพลังชีวิต พลังโจมตี สองร้อยสิบห้า อ้าว ตัวนี้ work กว่านะจ๊ะ โอ้ ตัว ตัวนี้ถึกเนาะ อืม เป็นไงล่ะ ภาพตัวละครแต่ละตัวนะฮะเพื่อนๆ สวยงามไหม น่ารักฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งมาก เดี๋ยวพันๆ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาปั้นกัน นะ ตัวนี้ทำอะไรได้มั่ง ดูรายละเอียดซิ สกิล สร้างความเสียหาย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกัน ไม่สนพลังป้องกันของเป้าหมาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป๊าด สร้างโล่สะท้อนความเสียหายด้วย ว้า แจ่มแมวสิฮะ ให้อย่างงี้ อัพ skill ไหม ยังไม่เลือกอัศวินที่ใช้เป็นวัตถุดิบ เอ้ย โห มีอะไรให้ทำอีกเยอะเลยนะฮะ เดี๋ยวต้องไปศึกษาอีกเยอะเลยนะครับเนี่ย ยังไงถ้าเพื่อนๆเคยเล่นมาแล้วก็อย่าลืมมาสอนผมด้วยนะ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นอันตื่นตาตื่นใจมากเลยนะฮะ สำหรับคลิปเปิดตัวของ Destiny หก นั่นเองนะครับผม ยังไงอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ ที่ Google Play และ App Play Store นะครับผม เอ้ย <laughs> แอป iOS และ Android แล้วกันเนาะง่ายดีนะพูดแล้วพูดอีกสับสนไปสับสนมานะฮะสำหรับวันนี้ เอ็ม ซี โอ ก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดนะฮะ และยังไงอย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ เอ็ม ซี โอ ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ไปแล้วนะฮะ บ๊ายบาย